Movie Shake ใส่แมส เว้นระยะห่าง ล้างมือ 12 วิถีประชา ลงมือทำทันที
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนนะครับ เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับโครงการ Sharing the Spirit of Thailand โดย 2 ยักษ์ใหญ่อย่างบริษัท M Pictures Entertainment และบริษัทกันตนากรุ๊ปเพื่อนำความเป็นไทยสู่สากล โดยถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์ 5 เรื่อง 5 ผู้กำกับ 5 ภูมิภาคครับ ร่วมด้วยการสนับสนุนจากภาครัฐเพื่อผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยสู่สากล ประเดิมเรื่องแรกกับภาพยนตร์เรื่องมนรักช้างให้ ที่นำแสดงโดยเอสเธอร์สุปรีลีลา คิมมอนวโรดม บอมนนทัช ฟิล์มจิรายุ และได้ผู้กำกับอย่างพี่โอ ทิติพันธ์รักษาสัตว์ เจ้าของคาแรคเตอร์มาดามฟันนี่ มนรักช้างให้ครับ เป็นเรื่องราวของอิงฟ้า สัตวแพทย์สาวที่อกหักย้ายมาอยู่จังหวัดสุรินทร์และได้มากราบขอพรเรื่องความรักที่ศาลประกำช้างศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเนี่ยให้ความเคารพ จนเธอได้พบกับ 4 หนุ่มหล่อ แล้วเรื่องราววุ่นๆจึงเริ่มต้นขึ้นครับ ต้องติดตามกันนะครับว่าจะมีเรื่องไหนคลอดตามมาอีก วีและ Movie Shake นะครับ ขอให้โครงการดีๆ แบบนี้เนี่ยประสบความสำเร็จนำเอาความเป็นไทย ไปเฉิดฉายสู่สากลให้ได้นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.